สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากยูทูบเบอร์เรียกง่ายก็ว่าก็มีคน Follow ก็เยอะพอสมควรนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่ดูยูทูบเบอร์เขาดูเขารีวิวบ่อยมากนะครับ จะเป็นยังไงกับรถอะไรหรือเรื่องต่าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาง่ายๆเลยว่าเนี่ย วันนี้เราจะมาใส่โช้คตัวนี้ให้กับเขานะครับ เป็น REV II นะครับ ตัวท็อปสุดของ OKD ตอนนี้นะครับ เป็นสีเทาทองสวยเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ความยาว 430 ก็น่าจะรู้นะว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ซึ่งเกริ่นๆไว้ก่อนว่ายูทูบเบอร์คนนี้เขาใส่ Advanced Plus สีดำแดงไปชุดหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วพอเขาเปลี่ยนยานพาหนะใหม่หรือรถใหม่ของเขาเนี่ยก็คือเขาก็มาใส่โช้ค OKD เหมือนกันนะครับ มาติดตามดูกันแล้วกันว่าใส่แล้ว feeling จะดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวของน้องๆ2คนเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราใส่รถอะไร โอเคครับ โช้คของ Forza ตัวรุ่นใหม่นะครับ มันก็จะความยาว standard เนี่ยมันก็จะเท่ากับตัวความยาว 350 gen ที่ 3 เนาะ 350 ก็ความยาวมันจะเท่ากันนะครับ คือ 430 มิล เหมาะสำหรับสาย touring เลย นะครับ คือน้องเขาใส่รถขี่เที่ยวกัน ก็เลยจะเพิ่ม performance เรื่องการรับน้ำหนัก แล้วก็การเกาะถนนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันพอใส่ติดรถแล้ว จะมีการ reset ยังไงให้เหมาะกับการใช้งาน เดี๋ยวเราไปดูกัน ถุงอันนี้มันจะอยู่ในกล่องที่ให้มากับโช้คนะ ในถุงเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์สำหรับปรับโช้คมาให้ด้วยเป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับปรับโช้คนะครับ เนี่ยเรามาดูกัน ตรงเนี้ย มันจะมีรูหกเหลี่ยมสำหรับคลายให้คลายออกมานะครับ หมุน ทวนเข็มนาฬิกา ให้หมุนออกมาอย่างนี้ จะให้ชัวร์เลยก็คือ หัวน็อตมันโผล่มานะครับ ในระยะพอสมควรให้หลวมๆหน่อย นะครับ และตัวนี้มาสำหรับปรับสปริง ถ้าหมุนไปทางนี้ปรับเข้า ถ้าหมุนทางนี้ออกนะครับ ก็คืออย่าทิ้งนะสองตัวนี้พกใส่กระเป๋าไว้เลยเวลา ถ้าขี่ไปไหนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันแข็งไปหรือมันนุ่มไป เราสามารถใช้2ตัวนี้ปรับสปริงได้ นะครับ โอเค เราก็มาเช็ค rebound กันนะครับ สปริงอ่ะมันปรับเป็นค่ากลางมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องมาดูที่ rebound rebound เรามีทั้งหมด 22 คลิกนะครับ หมุนมาทางซ้าย เปิดหมด โช้คคืนตัวเร็วขึ้น นะครับ หมุนมาทางขวา หนืดสุดทำให้โช้คมันคืนตัวช้าลง หลังจากติดตั้งโช้คเสร็จแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับสปริงอย่าไปยุ่งอะไรถ้าเป็นเฉพาะตัว plus ของเรานะตัว plus ของเรามันหมายถึงอะไรตัวที่มีการปรับ rebound เพิ่มขึ้นนะครับให้เปิดมาทางซ้ายสุดกันเลย ให้มันคืนเร็ว นะนี่สุดแล้วนะครับสุดแล้วนี่สุดแล้วตอนนี้โช้คมันขึ้นคืนตัวเร็ว การคาดคะเนการใช้งานผมแนะนำให้ถ้าเป็นรถสกูตเตอร์แล้วคนขี่น้ำหนักไม่เกิน150หรือ160โลนะฮะให้ปรับมาทางซ้ายขวามือ 1 2 3 4 5 6 กิก เริ่มต้นนะครับแล้วก็เราก็มาอีกข้างหนึ่ง เปิดมาทางซ้ายสุดให้เท่ากันให้เหมือนกันนะฮะหมุนมาทางซ้ายให้ rebound เปิดสุดเลยให้มันคืนเร็ว นะครับแล้วเริ่มที่ 1 2 3 4 5 6 ตอนนี้เรา rebound ทั้งสองข้างเท่ากันแล้วเราใช้เป็นสปริงค่ากลาง นะครับค่ากลางเพื่อรับน้ำหนักของคนขับและคนซ้อน ในระดับมาตรฐาน นะครับ โอเค เราก็ ดู feeling การคืนตัวเนี่ยจะรู้เลยว่าตรงนี้มันเริ่มที่จะเข้าที่หรือยัง ขาตั้งคู่นะครับ เวลากดให้แนวระนาบของการแขนกดให้ใกล้ๆกับแนวระนาบของหัวโช้คตรงนี้มากที่สุดนะครับแล้วกดดู เนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีความหนืดขึ้นมันจะเด้งฮึบมันจะไม่ดึงขึ้นเลยมันจะค่อยๆขึ้นเริ่มที่5คลิกนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องทั้งสองคนเขาไปขับ วนลอง feeling ก่อนโอเคเบื้องต้นในการปรับตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน เฉลยกันแล้วนะครับว่ารถที่มาติดตั้งในวันนี้จะเป็นรถ Forza 350 ส่วนยูทูบเบอร์ผมมั่นใจแหละว่าชาว OKD เราอ่ะน่าจะติดตามน้องทั้งคู่เขาพอสมควรนะฮะเพราะว่าถ้าดูใน YouTube ก็เป็นการขี่รถเที่ยวจริงๆขี่รถเที่ยวจริงๆเป็นการรีวิวระหว่างทางอะไรหมดนะครับเรามาเฉลยกันเลยว่ายูทูบเบอร์ที่มาติดตั้งโช้ค OKD วันนี้เป็นยูทูบเบอร์ชื่ออะไรนะครับนี่เลยมาดูกันเลยนี่โลโก้นี้เลยนะครับ มาโค้ดเข้ามานี่โลโก้ไปกับแฟนนะครับนี่นะครับสวัสดีครับโอเคนี่นะครับยูทูบเบอร์ไปกับแฟนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเป็นเวฟสีแดงเนาะขี่ไปไม่ถึง100กิโลก็ต้องแวะเติมน้ำมันทีเนาะอาหารหลักก็คือจะเป็นมะม่วงดองกับอะไรรู้สึกจะเป็นจะมีขวดซอสพริกส่วนตัวของเขาด้วยถ้าใครจำได้นะครับ
FC ตัวจริงนะคะเนี่ย
ใช่เนี่ยนะผมมั่นใจเลยนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติมามีรถคันใหม่มาซึ่งเป็น Honda Forza 350 นะครับมาติดโช้ค OKD REV II นะครับเป็นสีทองมีการทดสอบมาแล้วด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาถามกันเลยนะครับหลังจากที่น้องสองคนได้มีการทดสอบวิ่งในระยะหนึ่งแล้วว่าปีนี้เป็นไงบ้างไปรับฟัง
ก็หลังจากที่ขับมานะครับช่วงเมื่อกี้เลยระยะทางเนี่ยก็ประมาณสัก2กิโลนะครับ ซึ่งจากการที่ลองขับดูเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีค่อนข้างแตกต่างจากโช้คเดิมนิดนึง ก็คือในเรื่องของความนุ่มความหนึบเนี่ยค่อนข้างหนึบกว่าเดิม แล้วก็การคืนตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมาก แล้วก็คนซ้อนเป็นไงบ้าง
คนซ้อนรู้สึกว่านิ่มค่ะ แล้วก็เหมือนมันไม่จุกเหมือนโชคแรกอะ <laughs> โชคแรกคือเวลาตกหลุมคือแบบแข็งอย่างนี้เลยนะทุกคน เก็บอาการนิดนึง
แซวนิดนะฮะไม่ใช่โชคแรกนะครับ มันดีกว่าโชคเดิมครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเค ก็ได้รับฟังได้รับชมกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอฝากติดตามเนาะกดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์กดไปเถอะนะฮะที่เพื่อติดตามการเดินทางของน้องกันทั้งสองคนนะครับ แล้วก็ติดตามไปกับโชค OKD REV II ด้วยนะครับ โอเค
เรามาดูการเดินทางของเรานะครับว่าการออกทริปเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะว่าความแตกต่างเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับหรืออาจจะพูดในระหว่างคลิปก็ลองติดตามชมได้นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ฝากโช้ค OKD นิดนึงนะครับเนาะสามารถมาติดตั้งได้นะครับ ตอนนี้ OKD เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับพี่ก็
อยู่บางขุนเทียนชายทะเลซอย 26 ครับ เอาง่ายๆก็เข้าไปใน Facebook OKD THAILAND นะครับ OKD THAILAND แล้วก็กดสามารถดู
ครับ
Google Map ในนั้นได้เลย หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้โช้ครุ่นไหนหรือต่างๆ สอบถามกันมาก่อนได้ใน inbox นะฮะ
ได้
ก็จะมีน้องๆ แอดมินสุดหล่อของเรา
อ๋อ
คอยรอตอบอยู่นะครับ
ครับ
โอเค ก็ฝาก OKD THAILAND แล้วก็ฝากเพจ YouTuber ไปกับแฟนด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ติดตั้งโช้คนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวรอติดตามการเดินทางของน้องกันต่อไปแล้วกัน ก็จะเห็นว่า performance ของโช้คมันดียังไง นะครับสำหรับวันนี้พี่มด OKD ขอบคุณมากและสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ